สวัสดีครับวันนี้ครูนุกมากับ Aksorn on learn สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ป .3 คาบนี้นะครับเรายังอยู่ที่เรื่องของการบวกจำนวน2จำนวนเข้าด้วยกันนะครับหลังจากที่เราได้ฝึกกันมาพอสมควรแล้วนะครับคาบนี้เราจะได้ฝึกทำโจทย์ที่ท้าทายมากขึ้นนะครับนักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .3 เล่ม 1 ของอักษรไว้เลยนะครับคาบนี้ครูจะพาทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะครับในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ มาทบทวนกันสั้นๆนิดนึงครับว่าเวลาเราบวกจำนวน2จำนวนเข้าด้วยกันเราทำยังไงครับ ขั้นที่1ขั้นที่1ครับเขียนเลขโดดในแต่ละหลักให้ตรงกันใช่ไหมครับโดยที่หลักที่เขียนตรงกันต้องมีค่าประจำหลักเท่ากันด้วยนะครับขั้นที่2ครับบวกจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันทีละหลักเริ่มจากหลักหน่วยก่อนก็คือบวกจากขวาไปซ้ายนะครับ ขั้นที่3ครับก็เขียนคำตอบที่บวกได้ ในแต่ละหลักนั้นนะครับให้ตรงกับตัวตั้งและตัวบวกเสมอนะครับทำอย่างนี้จนครบทุกหลักก็คือได้คำตอบเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นคาบนี้นะครับเราใช้หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .3 เล่ม 1 ของอักษรนะครับเปิดไปที่หน้า 19นะครับหน้า 19นะครับก็จะมีแบบฝึกหัดข้อ4นะครับให้นักเรียนได้ฝึกทำอีก6ข้อย่อยนะครับ ซึ่งนักเรียนมักจะเจอสถานการณ์แบบนี้เวลาเราเรียนคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในห้องหรือว่าให้ไปทำการบ้านมาแล้วครูก็จะบอกว่าสลับกันตรวจกับเพื่อนหรือตรวจให้เพื่อนนะครับนักเรียนไม่จำเป็นต้องรอครูก็ได้ครับเวลานักเรียนฝึกทำกันเองนะครับนักเรียนสามารถจับกลุ่มทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์แล้วแลกกันตรวจกับเพื่อนจะรู้ได้ยังไงครับว่าเพื่อนถูกหรือผิดถ้าเราไม่มีเฉลยเนาะถ้ามีเฉลยนักเรียนสามารถเช็คจากเฉลยได้ถ้าไม่มีเฉลยครับนักเรียนก็ทำแบบนี้แหละเหมือนกับแบบฝึกหัดข้อนี้เลย แบบฝึกหัดข้อนี้บอกว่าให้ขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่แสดงผลบวกที่ถูกต้องและก็กาเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่แสดงผลบวกที่ไม่ถูกต้องนะครับ พร้อมกับแก้ไขให้ถูก พร้อมกับแก้ไขให้ถูกต้องนะครับนักเรียนก็ต้องลองบวกดูครับเราต้องมั่นใจในความสามารถในการบวกของเราแล้วล่ะนะครับว่าเราบวกเลข2จำนวนเข้าด้วยกันได้แล้วถูกไหมนะครับพอเราบวกเลขเป็นนะครับนักเรียนมั่นใจแล้วว่านักเรียนบวกเลขได้แน่ๆนักเรียนบวกเลย พอบวกนักเรียนก็มั่นใจในคำตอบของตัวเองเลยครับว่าคำตอบเราถูกแน่นอนเพราะว่าเราบวกเลขเป็น นะครับพอเรามั่นใจคำตอบของเราครับเราก็จะบอกได้ว่าคำตอบที่มีมาก่อนหน้านี้ถูกหรือผิดใช่ไหมเริ่มที่ข้อ1นะครับ ตัวตั้งคือ 21,712 นักเรียนก็ตั้งเลยนะครับ 21,712 ในหนังสือแบบฝึกหัดมีที่ไว้ให้เขียนเรียบร้อยเลยนะครับนักเรียนก็เติมลงไปได้เลยบวกกับตัวบวกคือ 12,834 นะครับตั้งตัวตั้งกับตัวบวกให้ตรงกันนะครับแต่ละหลักตั้งให้ตรงกันพอตรงกันแล้วนักเรียนก็บวกกันเลยนะครับ2บวก4ได้6 1บวก3ได้4ครับ7บวก8ได้15นักเรียนก็ต้องเติม5ทด1ใช่ไหม1บวก2ได้3บวกตัวทดอีก1เป็น4 2บวก1เป็น3นักเรียนไม่ต้องไปดูคำตอบเขาก่อนนะครับนักเรียนบวกด้วยตัวเองก่อนเลยนะครับพอได้คำตอบมาปุ๊บนะครับนักเรียนค่อยไปเปรียบเทียบกับคำตอบที่หนังสือให้มานะครับหรือว่าถ้าเราตรวจให้เพื่อนอย่างเงี้ยเราก็ไปเปรียบเทียบกับคำตอบเพื่อนว่าเหมือนกันไหมนะครับ หลักหมื่นครับ 30,000 30,000 เหมือนกันหลัก พัน 4,000 4,000 เหมือนกันครับหลักร้อย500กับ500เหมือนกันหลัก10 40กับ40เหมือนกัน หลักหน่วย6กับ6เหมือนกันเห็นไหมครับเทียบทุกๆหลักนะครับต้องเหมือนกันทุกหลัก ต้องมีค่าเท่ากันในทุกๆหลัก ถ้ามันมีค่าเท่ากันแสดงว่าคำตอบเท่ากันแสดงว่าบวกถูกเหมือนกันนะครับแสดงว่าข้อ1คำตอบที่โจทย์ให้มาถูกต้องนักเรียนก็ขีดเครื่องหมายถูกด้านหน้าข้อ1แบบนี้เลย นะครับ เสร็จข้อ1แล้วนะครับเห็นไหมไม่ยากนะครับนักเรียนลองไปทำข้อ2พร้อมครูเลยนะ ข้อ2ครับ เหมือนเดิมนะครับมีตัวตั้งกับตัวบวกมาให้นะครับตัวตั้งคือ 38,924 นักเรียนก็เขียนเลยนะครับ 38,924 บวกกับตัวบวกคือ 17,169 นักเรียนก็บวกกันได้เลยนะครับ บวกครับเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะครับ4บวก9ได้13นักเรียนก็เติม3ทด1นะครับ2บวก6เป็น8ครับบวกตัวทดอีก1ด้วยเป็น9ครับ9บวก1เป็น10นักเรียนก็เติม0ทด1 8บวก7เป็น15ตัวทดอีก1เป็น16ครับใส่6ทด1 3บวก1เป็น4บวกตัวทดอีก1เป็น5ครับ มีตัวทดด้วยนะครับ คราวนี้นักเรียนก็เปรียบเทียบจำนวนที่โจทย์ให้มานะครับว่าเขาบวกกันได้เท่านี้เราบวกกันได้เท่านี้เราต้องมั่นใจในตัวเองครับว่าเราบวกเลขเป็นแล้ว เราบวกมาหลายคาบแล้วเนาะทั้งบวกแบบไม่มีตัวทดแล้วก็บวกแบบมีตัวทดมาตั้งหลายคาบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรามั่นใจแล้วว่าเราบวกเลขเก่งแล้วนะครับตรวจเลยนะครับหลักหมื่นครับ โจทย์ให้มาเป็น 40,000 เราบวกกันได้ 50,000 หลักหมื่นไม่เท่ากันเห็นไหมครับ หลักหมื่นไม่เท่ากันถ้าไม่เท่ากันแม้แต่หลักเดียวไม่ว่าจะเป็นหลักใดก็ตามก็คือไม่เท่ากันเลยเรามั่นใจว่าเราถูกเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เขาบวกผิดนักเรียนก็กาเครื่องหมายผิดด้านหน้าข้อ2เลยนะครับเขาเว้นที่ไว้ให้แล้ว ต่อที่ข้อ3ครับ ข้อ3ครับตัวตั้งคือ 41,948 บวกกับ 30,212 นะครับโจทย์เขาบวกกันได้เท่าไหร่เราก็ยังไม่ต้องดูก็ได้ครับเราบวกของเราก่อนนะครับเรามั่นใจคำตอบของเราแล้วเราค่อยไปเปรียบเทียบทีเดียว ตัวตั้งครับ 41,948 นะครับบวกกับ 30,000 แล้วก็212 บวกจากหลักหน่วยครับหลักหน่วยคือ8กับ2บวกกันได้10เติม0ทด1นะครับ4บวก1เป็น5นะครับ5บวกทดอีก1เป็น6นะครับ9บวก2เป็น11นะครับก็เติม1ทด1 1บวก0ได้1อย่าลืมตัวทดนะครับ1บวก1เป็น2บวกตัวทดแล้วนะครับ4บวก3เป็น7บวกเสร็จเรียบร้อยนะครับ นักเรียนก็ตรวจสอบเลยครับหลักหมื่นคือเลข7หลักหมื่นของเราก็คือเลข7 70,000เท่ากับ 70,000เหมือนกันครับ หลักพันคือเลข1นะครับโจทย์ได้เลข1เราได้เลข2 1,000ไม่เท่ากับ 2,000นะครับเจอหลักที่ไม่เท่ากันแม้แต่หลักเดียวก็คือไม่เท่ากันเลย ของเราเรามั่นใจว่าเราบวกถูกถูกไหมครับเราบวกเลขเป็นเราก็บวกถูกแน่นอนนะครับแสดงว่าที่โจทย์ให้มาข้อนี้คือเขาบวกกันมาผิดเราก็เติมว่าเขาผิดไว้ด้านหน้าได้เลย นะครับง่ายๆอย่างนี้เลย ต่อไปข้อ4ครับ ข้อ4ตัวตั้งคือ 71,051 บวกกับ 14,613 นักเรียนก็ตั้งเลยนะครับ 71,051 นะครับบวกกับ 14,613 บวกกันนะครับเริ่มที่หลักหน่วยครับ1บวก3ได้4หลัก10 5บวก1เป็น6หลักร้อย0บวก6ได้6หลักพันคือ1บวก4ได้5แล้วก็หลักสุดท้ายครับหลักหมื่น7บวก1ได้8นักเรียนก็ตรวจสอบครับหลักหมื่น 8,000 8,000 เท่ากัน หลักพัน 5,000 เท่ากับ 5,000 ครับ600เท่ากับ600 60เท่ากับ60 4เท่ากับ4เท่ากันทุกหลักเลย แสดงว่าเขาบวกเป็นไงครับบวกถูกแล้วนักเรียนก็ขีดถูกข้างหน้า นะครับเห็นไหมครับทำมา4ข้อแล้วข้อไหนที่เขาทำผิดเราก็บวกที่ถูกไว้ด้านขวาแล้วแก้ไขให้ถูกเรียบร้อยนะครับข้อไหนเขาถูกอยู่แล้วก็เป็นการเช็คไปในตัวว่าเขาบวกถูกแล้วใช่ไหมนะครับต่อข้อ5เลยนะครับ ข้อ5 63,237 บวกกับ 25,925 บวกเลยนะครับ 63,237 บวกกับ 25,925 นักเรียนบวกกันครับ7บวก5ได้12ใส่2ทด1 3บวก2เป็น5บวกตัวทดอีก1เป็น6นะครับ9บวก2ได้11ใส่1ทด1 5บวก3เป็น8บวกตัวทดอีก1เป็น9ครับ6บวก2เป็น8เสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็ตรวจสอบครับหลักหมื่นได้8 หมื่นกับ 80,000 เท่ากัน หลักพัน 8,000 กับ 9,000 ไม่เท่ากันเห็นไหมครับหลักพันไม่เท่ากันแสดงว่าเขาบวกไว้ผิดนะครับ อีกข้อหนึ่งครับข้อ 6 ข้อ 6 ก็เป็น 58,790 58,790 บวกกับ 34,276 นักเรียนก็ตั้ง 2 ตัวนะครับจำนวนตัวตั้งตัวบวกตั้ง 2 จำนวนนะครับให้แต่ละหลักตรงกัน0บวก6ได้6ครับ9บวก7ได้16ใส่6ทด1 7บวก2 7 8 9บวกทดอีก1เป็น10ใส่0ทด1 8บวก4เป็น12ตัวทดอีก1เป็น13ครับใส่3ทด1 5บวก3เป็น8ตัวทดอีก1เป็น9ครับ นักเรียนก็ตรวจสอบเลยครับหลักหมื่น 80,000 กับ 90,000 ไม่เท่ากันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดนั่นเองนะครับ เป็นอันเสร็จแบบฝึกหัดนี้ครับมี6ข้อย่อยเห็นไหมครับทำแป๊บเดียวครับเพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจแบบฝึกหัดให้เพื่อนนะครับเวลาเราทำแบบฝึกหัด ต่างคนต่างทำใช่ไหมครับเราก็แลกกันตรวจ นะครับถ้าเราตรวจแล้วเพื่อนผิดสมมุติเพื่อนตรวจให้เราผิดเราเอากลับมาตรวจอีกรอบนึงเราอาจจะต้องลองบวกอีกครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะเพื่อนตรวจถูกไหมเราอาจจะเอามาคุยกันนะครับเราก็จะได้คุยกันคณิตศาสตร์นะครับมันเป็นตรรกะและเหตุผลเนาะนะครับถ้าทำถูกย่อมได้คำตอบเดียวกันนั่นเองนะครับ ดูแบบฝึกหัดอีกแบบฝึกหัดหนึ่งครับจากหนังสือแบบฝึกหัดป.3 เล่ม 1 ของอักษรนะครับ หน้า 18 นะครับก็จะเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนระบายสีนะครับจำนวนที่เอามาบวกกันแล้วได้จำนวนที่กำหนดไว้นะครับมาดูข้อ 1 ของแบบฝึกหัดนี้กันครับ ข้อ 1 ครับจำนวนด้านซ้ายนะครับที่เป็นป้ายปักไว้นะครับมีสีลงพื้นให้แล้วนะครับเขียนว่า 20,000 กับ 435 นะครับแล้วมีจำนวนมาให้นักเรียนเลือก 3 จำนวนนะครับ 6,941 13,594 6,841 จำนวนไหนที่บวกกันนะครับ แล้วได้เท่ากับจำนวนด้านซ้าย นะครับนักเรียนดูเลยครับนักเรียนอาจจะลองบวกดูก็ได้นะครับนักเรียนลองเลือกมาสักคู่หนึ่งครับ สมมติครูเลือกคู่แรกเลย ก็ลองบวกดูครับ 6,941 บวกกับ 13,594 1บวก4ได้5ครับ4บวก9ได้13ใส่3ทด1 9บวก5ได้14บวกตัวทดอีก1เป็น15ก็ใส่5ทด1ครับ6บวก3เป็น9ตัวทดอีก1เป็น10ทดไป1 1บวกตัวทดอีก1เป็น2นะครับเท่าไหม 20,535 หลักร้อยนะครับเห็นไหม400กับ500ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ถูกเราก็เลือกคู่ใหม่ คู่นี้นักเรียนอาจจะกาทิ้งไปว่าเราไม่ใช้นะครับเราไปเลือกคู่ใหม่ ลองตัวที่2กับตัวที่3ดูครับนักเรียน นักเรียนก็ลองตัวใหม่นะครับอาจจะเป็น1กับ3เมื่อกี้1กับ2แล้วใช่ไหมนะครับนักเรียนก็ไปเลือกกันใหม่ครับจะเป็น1กับ3หรือ2กับ3ก็ได้นะครับสมมุติครูเลือก2กับ3นะครับ 13,594 บวกกับ 6,841 ลองบวกดูนะครับ4บวก1ได้5ครับ9บวก4ได้13ใส่3ทด1 5บวก8ได้13บวกทดอีก1เป็น14ใส่4ทด1 6บวก3เป็น9ตัวทดอีก1เป็น10นะครับใส่0ทด1 1บวกตัวทด1เป็น2 24,35 เท่ากันเลยครับ 24,35 คู่นี้เท่ากันทำยังไงครับคำสั่งบอกให้ระบายสีจำนวนที่บวกกันแล้วได้ตามจำนวนที่กำหนดให้นักเรียนก็ระบายสีครับ ระบายสี2จำนวนนี้นะครับระบายสี2จำนวนนี้ลงไปนะครับ นักเรียนก็ลองบวกดูนะครับจำนวนไหนบวกได้เท่าจำนวนทางซ้ายบวกเสร็จนักเรียนก็ระบายสี นะครับเสร็จแล้วครับนี่ข้อ1ทำอย่างนี้นะครับ ไปดูที่ข้อ2กันครับข้อ2จำนวนที่ต้องการให้บวกได้ก็คือ 42,768 นะครับ 42,768 นะครับ จำนวนไหนบวกกันได้เท่านี้นะครับ นักเรียนลองเลือกดู นักเรียนจะเริ่มจากคู่ไหนก็ได้นะครับสมมุติครูเลือก จำนวน ที่1กับจำนวนที่2เหมือนเดิมนะครับครูเริ่มที่คู่เดิมนะครับครูเริ่มที่คู่เดิม ตัวตั้งก็คือ 8,648 นะครับบวกกับ 34,120 บวกกัน8บวก0ได้8 4บวก2ได้6 6บวก1เป็น7 8บวก4ได้12ใส่2ทด1 3บวกตัวทดอีก1เป็น4โอ้บังเอิญครับบวกแล้วได้เท่ากันเลย ก็แสดงว่าคู่นี้บวกกันแล้วได้จำนวนตามที่โจทย์กำหนดให้ นักเรียนก็ระบายสีเลย นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดียวกันก็ได้นะครับนักเรียนอยากจะระบายแต่ละข้อเป็นข้อละสีหรือข้อเดียวกันอาจจะใช้คนละสีก็ได้นะครับโจทย์ให้นักเรียนระบายสีก็ให้อิสระนักเรียนในการเลือกสีเลยนะ นะครับนักเรียนก็เลือกสีระบายลงไปเลยนะครับ นักเรียนชอบสีอะไรนักเรียนระบายลงไปเลยครับ เสร็จแล้วครับข้อ2ไปกันที่ข้อ3เลยครับ ข้อ3จำนวนที่ต้องการก็คือ 59,866 มีจำนวนมาให้3จำนวนนักเรียนก็เลือกมาสักคู่หนึ่งก่อนนะครับ เอาเบอร์ไหนดี เอาเบอร์2กับเบอร์3แล้วกัน นะครับก็ลองเลือกดูนักเรียนอาจจะเอาเบอร์1กับเบอร์2ก่อน1กับ3ก่อนก็ได้นะครับครูก็อาจจะประมาณด้วยสายตาคิดคร่าวๆก่อนก็ได้ครับว่าจำนวนเต็มหมื่นมันบวกกันเนี่ย30,000กับ20,000บวกกันก็50,000แล้วใช่ไหมไม่รู้ว่าข้างหลังจะมีทดมาไหมอะไรเงี้ยครับ20,000กับ20,000รวมกันได้40,000ถ้ามีตัวทดอาจจะเป็น50,000กว่าอะไรเงี้ยนักเรียนก็ลองเลือกดูนะครับครูก็แบบประมาณด้วยสายตาคิดในใจคร่าวๆว่าอันนี้อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ก็ลองเลือกมาแล้วก็ลองบวกกันดูครับ ตัวตั้งคือ 29,933 บวกกับ 26,083 3บวก3ได้6ครับ3บวก3ได้6 3บวก8ได้เท่าไหร่ครับ3บวก8ได้11ใส่1ทด1นะครับถ้านักเรียนเอะใจนะครับนักเรียนสามารถพิจารณาอย่างนี้ได้เลยระหว่างที่บวกแล้วหลักหน่วยได้6หลักหน่วยได้6เท่ากันแต่พอหลัก10ได้เลข1ปุ๊บ แต่หลัก10ของจำนวนที่ต้องการเป็นเลข6จำนวนเนี่ยถ้ามันจะเท่ากันต้องเท่ากันทุกหลักใช่ไหม ถ้าไม่เท่ากันแม้แต่หลักเดียว ถ้าไม่เท่ากันแม้แต่หลักเดียวก็คือไม่เท่ากันเลยพอนักเรียนบวกมาปุ๊บถึงหลัก10นักเรียนเห็นแล้วว่าหลัก10มันไม่เท่ากัน นักเรียนก็สามารถสรุปได้ทันทีเลยว่าต่อให้บวกต่อไปคู่นี้ก็ไม่เท่ากันไม่มีทางเท่ากับจำนวนที่ต้องการได้นักเรียนก็ข้ามไปเลือกคู่ใหม่ได้เลย นักเรียนก็ข้ามไปเลือกคู่ใหม่ได้เลยครับ เอาคู่ไหนดีครับ เอาคู่ จากจำนวนที่1กับจำนวนที่3ลองดูเราก็เลือกคู่ใหม่ครับ จำนวนที่2กับ3ไม่เอาละนะครับเอา1กับ3ลองดูครูใช้สีแดงนะอันนี้ไม่เอาละเราลองบวกดูแล้วถึงหลัก10แล้วมันไม่ใช่แน่ๆเราก็บวกใหม่ ตัวตั้งให้เป็น 33,783 ก็แล้วกันครับ บวกกับ 26,083 ครับ3บวก3เป็น6 8บวก8 16ใส่6ทด1 7บวกตัวทดอีก1เป็น8ครับ3บวก6ได้9 3บวก2ได้5เท่าไหมครับ เห็นไหมเราอาจจะบวกแล้วเช็คไปทีละหลักด้วยเลยก็ได้นะครับหรือบวกเสร็จแล้วค่อยมาเช็คก็ได้อย่างนี้ครูเห็นแล้วว่ามันเท่ากันมาโดยตลอดนะครับ 59,866 เท่ากันนะครับก็แสดงว่าเป็นจำนวนแรกกับจำนวนที่3เราก็ลงสีเลยครับเลือกลงสีตามที่นักเรียนชอบเลยว่าอยากได้สีอะไรนักเรียนก็ลงสี ในช่องที่มีจำนวนที่ถูกต้อง นะครับ ง่ายไหมครับ ก็ไม่ยากเนาะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องลองบวกหลายครั้งหน่อยลองบวกดูหน่อยก็ไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหมนะครับ ข้อ4เลยครับ จำนวนที่ต้องการคือ 77,041 นะครับเอาจำนวนไหนดีครับ นักเรียนเห็นไหมครับถ้าเอาจำนวนแรกนะครับกับจำนวนที่2เอาแค่หลักหมื่น 40,000 กับ 50,000 รวมกันก็ 90,000 แล้วเนาะเพราะฉะนั้นจำนวนแรกจำนวนที่2ไม่มีทางเป็น 70,000 ได้เลยเพราะฉะนั้นเราก็ข้ามจำนวนแรกจำนวนที่2ไปเลยครับ ลองดูจำนวนที่2กับจำนวนที่3 50,000 กับ 20,000 รวมกันมีโอกาสเป็น 70,000 50,000 กับ 20,000 ได้ 70,000 ครูลองเลือกจำนวนนี้ดู นะครับตัวตั้งเป็น 54,246 ครับ บวกกับ 22,795 นักเรียนบวกเลยครับ6บวก5ได้11ใส่1ทด1 4บวก9 13ตัวทดอีก1เป็น14ทด1นะครับ7บวก2เป็น9ตัวทดอีก1เป็น10ใส่0ทด1 4บวก2เป็น6ตัวทดอีก1เป็น7 5บวก2เป็น7เท่ากันพอดีเลยเห็นไหมครับเท่ากันนักเรียนก็ลงสีเลยครับ จำนวนที่2กับจำนวนที่3นะครับนักเรียนก็ลงสีเลย นะครับ ข้อต่อไปครับข้อ5เลยนะใครเสร็จแล้วไปทำข้อ5รอได้เลยนะครับ ใครเพิ่งเสร็จพร้อมครูไปทำข้อ5พร้อมครูเลยนะครับ ข้อ5ครับ จำนวนที่ต้องการคือ 88,000 จำนวนที่ต้องการคือ 88,865 นักเรียนสังเกตครับเอาแค่หลักหมื่นกับหลักพันของ2จำนวนแรกเห็นไหมครับ 47,000 กับ 46,000 7บวก6ต้องได้10 กว่าทดมา1แล้วหลักหมื่นเนี่ย4บวก4เป็น8ถ้ามีตัวทดอีก1มันจะได้ 90,000 เพราะฉะนั้น2จำนวนแรกไม่ได้แน่ๆนักเรียนต้องเลือกจำนวนอื่นนะครับ เนี่ยนักเรียนลองเลือกดูครับจะเอา1กับ3หรือ2หรือ3หรือ2กับ3นะครับนักเรียนก็ลองเลือกดู ครูขอเลือกเป็น จำนวนที่2จำนวนที่1กับจำนวนที่3แล้วกัน ครูเลือกจำนวนนี้นะ ลองดูก่อนถูกผิดไม่รู้นะครับนักเรียนมีสิทธิ์เลือกได้เลยนะครับนักเรียนก็ลองดูก่อนลองบวกดูถ้าไม่ใช่ก็แค่เลือกใหม่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ตัวตั้งครับ 47,253 บวกกับ 41,612 นะครับ3บวก2เป็น5 5บวก1เป็น6 2บวก6เป็น8 7บวก1เป็น8 4บวก4เป็น8เท่าไหมครับ เท่าเป๊ะเลยนะครับนักเรียนก็ลงสีเลยครับ ง่ายมาก เห็นไหมครับสังเกตไหมครับพอเราบวกเลขบ่อยๆนะครับฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะครับเราค่อนข้างที่จะคาดคะเนผลคำตอบที่ใกล้เคียงได้เร็วนะครับเพราะว่าเรามีประสบการณ์เรามีความชำนาญใช่ไหมนะครับนักเรียนคนไหนถ้ารู้สึกว่าตัวเองคิดเลขช้านะครับยังบวกเลขช้าอยู่นักเรียนลองฝึกเยอะๆนะครับครูเชื่อว่าไม่เกินความสามารถครับนักเรียนทำได้นะเห็นไหมครับครูก็ลงสีเรียบร้อยครับเสร็จแล้วข้อนี้ ต่อไปครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับของคาบนี้ นะครับ จำนวนที่ต้องการคือ 93,898 จำนวนไหนบวกกันได้ 93,898 ครับ นักเรียนลองเลือกดูเลยนะครับอาจจะสุ่มเลือกหรือลองคาดการดูก่อนแล้วค่อยเอามาลองบวกกันนะครูลองจำนวนที่1จำนวนที่2แล้วกันนะครับ 51,403 บวกกับ 42,495 นะครับบวกกันครับ3บวก5ได้8 0บวก9ได้9 4บวก4ได้8 1บวก2ได้3 5บวก4ได้9จำนวนนี้ง่ายครับไม่มีทดเลยมันเร็วๆเนาะนะครับแล้วเท่าเลยไหมเฮ้ยเท่าเลยนะครับเรียบร้อยนะครับนักเรียนก็ลงสีเลยครับ ลงสีที่นักเรียนชอบเลยนะนักเรียนชอบสีอะไรนักเรียนลงสีนั้นเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วครับ ข้อนี้ เห็นไหมครับการบวก ไม่ยากเลยนะครับการบวกไม่ยากเลยนะครับนักเรียนฝึกบวกให้คล่องแคล่วนะครับแล้วนักเรียนก็จะรู้ว่าการบวกเนี่ยง่ายมากเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ครูฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับคาบนี้เจอกันคาบหน้าครับคาบนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education